ค่ะทีนี้ค่ะเราจะมาดูการต่อ ROM กับแรมหลาย ๆ ตัวนะคะ ก็คือ <coughs> อันนี้นะคะจะเป็น CPU ของเรา แล้วก็ในกรอบสีชมพูนี้นะคะ ก็จะเป็นส่วนของ Memory นะคะ ใน Memory เนี่ยเราก็จะประกอบไปด้วย ROM กับแรมหลาย ๆ ตัว โดยมีข้อกำหนดเมื่อเรานำ ROM กับแรมมาต่อกันเป็น part ของ Memory แล้วนะคะ ROM จะต้องอยู่มาก่อนแรมเสมอนะคะ โดยที่ ขา A ถึง A0 ถึง A12 นะคะ ก็จะเป็นข้อมูลต่างๆนะคะ เป็น address นะคะ ก็จะส่งเข้ามาต่อกับ ROM และแรมทุกตัวนะคะ แล้วก็ตรงขา CPU เนี่ย ก็จะมีขา write read แล้วก็ chip select นะคะ โดยที่ขา chip select เนี่ยจะเป็นการเลือกชุดว่าจะให้ ROM ตัวนี้ ROM ตัวนี้หรือแรมตัวไหนทำงานนะคะ เพราะว่าในการขั้นตอนที่เป็น memory น่ะ ก็คือเราจะเก็บข้อมูลเป็นบรรทัดบรรทัดนะคะ ยาวต่อกันเป็นใบลานทีนี้ เวลาเลือกใช้ข้อมูลเนี่ยมันก็จะค่อนข้างลำบาก เราก็เลยจะตัดออกมาเป็นให้เป็นหน้ากระดาษนะคะ แล้วก็ตรงนี้ขา Y0 เนี่ยก็ Y ขา Y ก็จะเป็นขาเลือกว่าเราจะให้มันออกทางไหนนะคะ ตัวอย่างเช่น <coughs> ขา chip select เนี่ยจะเป็นการเลือกออก ถ้าเราซูมเข้ามาดู ในวงจรของตัว chip select นะคะ มันจะเกิดจากเราจะใช้ IC 74LS 138 นะคะ มาเป็นตัวเชื่อม แล้วก็นำ ขา A3 ถึง A15 นะคะ ของ address ที่เข้าออกมาจาก CPU นะคะ เข้ามาต่อให้เป็นขา input ของ 74138 นะคะ ก็จะเป็น 8 บิตนะคะ ก็จะมีทั้งหมดประมาณ 7 มี 8 ตัวค่ะที่จะออกมานะคะ ก็คือจะเลือกขาได้ 8 ชุด ก็พอออกมาแล้วเนี่ย ถ้าสมมติว่าขานี้เป็นเท่านี้ y 0จะทำงานนะคะ ก็จะไปสั่งให้ y 0ทำงาน เราก็จะเลือก อ่านค่าของ ROM ตัวที่ 1 ออกมานะคะ อย่างนี้ไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดว่าเป็นเราจะอ่านค่าของแรมก็คือมันจะต่างกันก็แค่มีขา write เพิ่มขึ้นนะคะ ขา write เพิ่มขึ้นตรงนี้ เราก็จะสั่งเข้าไปว่าจะให้ read หรือ write นะคะ แล้วก็จะให้แรมตัวไหนทำงานค่ะตามนะคะ